แต่ดับต้นคามดดาท่านหลายจงเป็นผู้ชนะนิวรนไว้เสมอน,นิวรนคืออารมณ์ชั่วย้ายมีในจิตของเราการทรงสมาธิในการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาใ,ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ควกบกับคำภาวน,นาและการพิจรารณาตามที่ท่านเห็นว่าสมควรนั่นเป็นของดีและการที่จะมาบังคับว่าจะต้องว่าอย่างนั้นจะต้องคิดอย่างนี้นี่มันไม่ถูกให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่านวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องที่เกี่ยวกับโทสะให้มีเรื่องเรื่องหนึ่งรายกดขึ้นมาเมื่อเร็ว,รวนี้ มีคนเขาอภิภาษวิจารณ์ผมเรื่องงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์เพราะว่ามีคนเขามาบอกขายรถแต่รถคันนี้จริงๆราคามาตกสองล้านบาทแต่เขามาเสนอขายราคาห้าแสนบาทได้ก็เป็นรถใหม่ ก็าข่าวนี้แพร่สะพัดไปก็มีคนผู้หวังดีมีภาควิจารเข้าไปในแง่ต่างๆแต่ในคําวีภาควิจารณ์นั้นแสดงว่าเป็นผู้ห่วงใหญ่กลายเป็นว่าผมจะถูกต้มบ้างในเดือนก,การหนึ่งคนอื่นจะมาต้มผมบ้างแล้วก็ไปวีภาควิจารณคนที่เขาไมา่ได้ต้มหาว่าจะมาต้มผม ความจริงถ้อยคําที่จะกล่าวตอนนี้มันเป็นการสแสดงออกถึงความห่วงใหญ่แต่อาศัยที่มีกิเลสที่มีอยู่ในใจมากไม่ได้ทราบก่าไว้เรื่องท่างหลายเหล่านี้มันจะสร้างความเสียหายให้เกิดขนาดไหนรวมความว่าผมเองเป็นตัวจังไรทำไมจึงไปตกลงในการซื้อรถขันนั้น นี่ข่าวก็จะแพร่สะพัดไปว่าผมนี่มีความร่ำรวยมากเรื่องเงินของสงไปถล่มทลายในการเสียรถแต่ความจริงรถที่มีทุกคันนี่เป็นรถที่ชาบ้านเขาให้ใช้โชคลาวในรถคันนั้นเจ้าของผู้เสมอขายขายผิดราคาเพราะเป็นรถใหม่แก้คงจะเผลอไปราคาตั้งสองล้าน แอบมาเสนอขายห้าแสนบาทผมก็บอกว่ารอเวลาเจ็ดวันเจ็ดวันถ้าปรึกษาหารือกันเห็นสมควรก็จะซื้อแต่การจริงการที่รอเวลาไม่ใช่ผมซื้อผมจะดูว่าคนที่เข้ชจำนานในการใช้รถเนี่ยมีใครเขาต้องการบ้างในเมื่อเราซื้อไปราคาถูก คิดว่าราคามันถูกตัดไปทั้งล้านห้าแสนนี่ถ้าเขาซื้อไปจริงๆเมื่อภารก,กิจมันเกิดขึ้นก็ยแด้เขายืมเขาใช้นั่นเองก็มีคนก็เห็นชอบโดยหลายท่านนักเล่นรถคนที่ตั้งบริษัทขายรถเขาเห็นชอบด้วยเป็นว่าถ้าผมไม่เอาเขาจะเอาได้ว่าเรื่องมันก็อยู่ที่ผม ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าก็มาอีกครั้งก็ตกลงเป็นอันบ่คคุณบอกขายภายในไม่ช้าไม่กี่วันเธอก็มาบอกเลิกอ่าเหตุผลต่างๆว่ารถมนนันมีความไม่เหมาะสม,มอะไรบ้างอันนี้ผมก็ทราบทราบว่าแกพูดพลาดไปเสแล้วผมก็เลยไม่ยห็งเรื่องไม่คาไม่คา,าดคันไม่ถือสัจจเดิม ไม่ถือการที่พูดกันไ่เดิมเมื่อตอนแรกที่เดียวก็ยังไม่ได้ตกลงกันแน่นอนเป็น,นเพียงว่าถ้าเธอขายในราคานั้นจริงเราก็อยากขอปรึกษาหารือพวกกันก่อนแ้าเ้าเห็นสมควรเราก็จะซื้อนี่ขาวนี้ออกไปเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆ มีการไปรโทษคนที่ไม่มีการเกี่ยวข้องก็จ,จะร่วมกับต้มผมบ้างให้พูดนะพูดในความห่วงแต่ความจริงอาศัยขาดสติสมัมปชัญญะสตินึกได้สมัมปชัญญะรู้ตัวไม่มีในหนึ่งก็ขาดพุทธภาสิตอิบอดหนึ่งว่ากล้าไข้ควรเสียก่อนเราจะทำดีกว่าอันนี้ขาดไป มีการพูดกันดำนองนั้นข่าวไม่ก็ออกข้างนอกมีคนข้างนอกกระโจทย์ไปอีกด้านหนึ่งถึงว่าผมนี่ร่ำรวยมากถึงกับจะเอาเงินไปซื้อรถตราคาห้าแสนบาทที่เขาพูดกันเนี่ยก็พูดในความโงใหญ่และไปโทษคนที่ไม่เกี่ยวข้องว่าพาขันต้มผม นี่ก็สำหรับทนา,ายเมื่อฟังแล้วถ้ามีความรู้สึกยังไงคนประเภทนี้เราน่าจะโกรธหรือว่าเราน่าจะเกลียดหรือว่าเราน่าจะรักเพราะเป็นประเภทที่หนักไปกว่าคนตาบอดคำช้างคนตาบอดคำช้างในค่ำช้างที่ขาก็คิดว่าช้างเหมือนเสา คลำช้างที่หางก็คิดว่าช้างเหมือนไม้กวาดคลำช้างที่หงวงก็คิดว่างวงงาช้างนี่เหมือนปลิงถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้รูปลกษณะของช้างจริงๆแต่เขาเองผู้นั้นก็ยังมีโอกาสทราบว่าช้างนี่มันเนื้อมันนิ่มหรือไม่แข็งชื่อมันมีการฉลาดกว่าบคุคคลที่พูดทั้งหลายเหล่านี้ เพียงเขาเหล่านั้นไม่รู้ความจริงแต่ถ้าว่าพยายามพูดให้พูดไปมันสร้างความเสียหายเยอะถ้าเราจะพูดกันอย่างชาวโลกในความเสียหายถ้ามันลื่นไปข้างนอกข่าวมันขยายตัวไปไกลแทนที่จะเป็นความเสียหายเรื่องเล็กน้อยมันก็เป็นการใหญ่ ในความเสียหายทั้งหลายเหล่านี้ชาวโลกเขาถือกันแต่สำหรับท่านหลายมีความรู้สึกยังไงถ้าท่านถูกแบบนี้บ้างท่านมีเจตนายอย่างหนึ่งและคนอื่นไปพูดอย่างหนึ่งการพูดพ่อบอกว่าห่วงใหญ่แต่ผลที่ไม่เกิดขึ้นคือความเสียหาย ถ้าผมเดา,เดาใจนะถ้ายังละกันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องโกรธนี่ถ้าจะโกรธเราจะโกรธใครเราจะโกรธตัวเราเองหรือว่าเราจะโกรธคนพูดตัวเราทำผิดเลยแล้วก็มันนั่งพิจารณาตัวเราเองว่ามันไม่ผิดที่เราคิดอย่างนั้นเรายังไม่ได้ตกลงกับเขา เพื่อในเพียงว่าถ้าเขาขายให้เราก็จะไปถามคนที่เขามีความชํานาญแต่คนที่เขามีชํานาญตั้งบริษัทรถเขาบอกมันไม่ได้แน่เจ้านี้บอกราคาผิดถ้าว่าขายจริงๆถ้าเราไม่เอาเขาขอรับไปเมื่อขอรับแล้วเราก็บอกว่าถ้ารับไปยงเวลาที่ต้องการแล้วก็จะขอยืมใช้บ้างนะเขาก็ตกลงแต่พวกนั้นมันได้ทราบ ถ้าสำหรับคนที่ถูกกล่าวพาดพิงว่าร่วมกันต้มถ้าเขาเป็นคนธรรมดาเขาก็จะโกรธเพราะเขาพวกนั้นที่ถูกกล่าวหาเขาเป็นคนค้านว่าไม่เห็นด้วยี่ความจริงพวกนี้ขาดนิสสมะกจาร,รนังเสยโยการที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าใกล้ควร,รเสียก่อนแล้วจะทําดีกว่าเราเห็นน้ําใจของคนพวกนี้ว่ายังมีกิเลสหนามากนะัก นี่เราควรจะโกรธเขาไหมถ้าเราโกรธเขาก็ไม่ถูกถ้าเราจะโกรธเรามันก็ไม่ถูกทําไมจึงว่าไม่ถูกทั้งสองฝ่ายเพราะว่าเขายังมีกิเลสอยู่เราจะไปโกรธทําไมถ้าหาว่าเราโกรธตัวเรามันก็ไม่ถูกเรายังไม่ได้ทําผิดถ้ากิจนั้นมันสําเร็จขึ้นเราก็ได้ฟรี คนที่เสียสตังค์มาเ่เราเรามีโอกาสนำของนั้นมาใช้ได้ฟรีแต่เราอาจต่ว่าสำหรับผมก็บอกว่าใครจะเข้าหุ้นส่วนบ้างผมก็ลองกำลังใจคนก็มีคนนั้นขอช่วยคนนี้ขอช่วยเห็นดีกันหลายคนเป็นว่าคนที่เห็นดีด้วยเราก็ต้องเชื่อแล้วก็สนเสริมกำลังใจว่าเขาหวังดีตรงงานในสาธารณประโยชน์ นี่เรามาพูดพูดพูดถึงเงด้ความโกรธเราควรจะโกรธหรือไม่โกรธเพราะว่าตว่าชิงทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดาของโลกพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่านินทาประสังสาเป็นโลก,กธรรมดาการนินทาดันสันเสริญเป็นธรรมดาของโลกเราต้องวางใจเสีย ถ้าเมื่เอินท่านทั้งหลายจะพบอย่างนี้เขาจงจำปฏิปทาครั้งท่านผู้เท่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดว่าเจ้าไม่โกรธในฐานะที่คนจะโกรธเจ้าไม่เกลียดในฐานะที่คนจะเกลียดเจ้าไม่รักในฐานะที่คนจะรักเจ้าไม่ผูกพันในฐานะที่ควรจะผูกพัน เมือ่อจิตของเจ้าทรงอารมณ์อย่างนี้ชื่อว่าเจ้าเป็นพระหันขีนาศพตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเน่เป็นอน,นว่าถ้อยคำนันหลายเหล่านี้พ,นมมรนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนันหลายจงจําไว้อย่าสนใจกับวาชาของคนที่สันเริญหรือว่านินทาถ้าเราอยากโกรธก็คนรยกโกรธจดสักน,นิดหนึ่งโกรธใครกันดี โทษว่ตะสงสารหรือว่าตะสงสารมันก็ส่งตัวเราก็ควรจะโกรธจิตของเราที่ยังคบหากับกิเลสตัณหาปาทานและกุศลกรรมที่ดันมาเกิดในดินแดนในภพที่มันเต็มไปด้วยความเรวร้อนโกรธต,ตัวก็ไม่ได้โกรธคนอื่นก็ไม่ได้ต้งโกรธใจ โกรธใจแล้วทำไมก็พยายามห้ำหันใจให้กิเลสมันหมดไปตอนนี้มาพูดกันถึงวา้าเขาบุคคลมาพูดถ้าเราฟังเขาพูดมันเป็นปัจจุบันพอเขาพูดจบไปมันเป็นอดีตขวาาจาที่เขาจะพูดต่อไปขา้างหน้าเขายังไม่พูดมันเป็นอนาคต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราปฏิบัติแบบไหนให้ปฏิบัติในวิปัจจุบันเป็นสําคัญปัจจุบันจริงๆในวาทะของเขาทั้งหลายเหล่านั้นมันเดียวเดียวเท่านั้นพูดจบหายไปต่อไปมันก็เป็นอนาคตตอนนี้ผมนึกถึงพระราชดำร,ร,ร,รัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่สิบเอด็ดกุมภาพันแธบบ์ที่11ตุลาคม2520 มโอกาสเข้าเฝ้าท่านท่านได้ทรงตัดว่าเรื่องที่เกิดที่เมืองยะลาเสียงระเบิดตูมขึ้นมาแล้วมันเงียบไปพระองค์ทรงตรมิว่าถ้าเราจะไปสนใจกับเสียงระเบิดนั้นมันก็ระเบิดไปแล้วมันเป็นอนาคตมันเป็นอดีตถ้าเราไปสนใจกับมันปัจจุบันของเราจะใช้ไม่ได้งานปัจจุบันจะเสีย ทรงทํางานปัจจุบันตลอดไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปเวลาที่จะทรงเสด็จเยี่ยมเยียนประชากรของพระองค์ก็ทรงำริว่าถ้าหากว่าเราจะคิดว่าเดินไปคว้าไอ้เรื่องระเบิดมันจะเกิดระเบิดกันอีกนั่นมันเป็นอนาคตมันยังไม่ระเบิดงานปัจจุบันเราทำห้สำเร็จรูปดีกว่า มีพระราชประรับพระบาทสมเด็จเจาหัวควรจะจําไว้ถูกต้องตามพระพุทธพจน์บทพระบาลีที่สมเด็จพระเยสีสรงตรัดว่าเรื่องของอดีตอนาคตอดีตก็ดีอนาคตก็ดีอดีที่ร่วงมาแล้วอย่าตามนึกถึงสิ่งที่เป็นอนาคตมันยังมาไม่ถึงอย่าสนใจสนใจปัจจุบันเป็นสําคัญ เราจะคิดไปเสมอว่าคนเราจะดีหรือจะชั่วนี่ไม่อยู่ที่อยู่ที่คํานินทานรืยสันเสริญจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเรากระพฤติปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติดีใครติก็เรา,าเลวเราก็ไม่เลวไปตามนั้นถ้าใครติแล้เราปฏิบัติชั่วใครชมเข้าเราว่าเรา ถ้าเราทําชั่วเขาต้องเสริมว่าดีเราก็ไม่ดีไปเราไม่ดีไปตามคำเขาพูดเราจะดีจะชั่วมันก็อยู่ที่การปฏิบัติต่อจากนี้ไปผมจะเอานํานาพระพุทธนํารักพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ทรงตัดไว้ในพระไตรปิฎกสุตตันตปิดก,ส,ดกสังยุตติกายสข,ขาทวะวัก มาเล่าสู่กันฟังสีกเล็กน้อยตามพระไประตาวิดกเต่นกล่าวว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระวรุวันอันเป็นที่พระยะทานเยื่อแกกระแตของพระราชามาคตในเขตกรุงราชคฤห์โดยสมัยนั้นนางพรามณีชื่อว่าท่านมัญชานีแห่งพราม ผู้เป็นบริวารของพราหมณ์ผู้มีชื่อว่าภารัตวาเจโคตคนหนึ่งเป็นผู้มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ,พราะธรรมและพระอริยสงฆ์แต่ความผู้พระพวกนี้แต่ความจริงเขาไม่คบพระพุทธเจ้าครั้งนั้นนางพนัญชามีพรามณีกําลังจยนมาหารไปเพื่อให้แก่พราหมณ์ภารัตวาเจโคต ข้าพระจรึงเปล่งไวชาวทานสามครั้งว่าขอ,อนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นอรหันตพระองค์นั้นขอ,อนอบน้อมแด่พระเจ้าไอีกสามครั้งนะเมื่อนางนันทชานีพระมณีกล่าวดังนั้นแล้วรพรมภารัวาเชโคตได้กล่าวกับนางนันทชานีพระมณีว่าอีหญิงถอย นี่กราคุณเ็าสมนานลนอย่างนี้ไม่ว่าในที่ไหนไหนีนน่นอยิงมถอยบัดนี้เราจะยกวาทะของพระสมณะโคดมนั้นของเจ้าหมายความว่าเราจะขูดตะคอกทำลายความดีของพระสมณะโคดมนางนั้นได้านีพระหมณีกล่าวว่าพรามฉันยังไม่เห็นบุคคลใดผู้จะพึงยก ออคอยคําต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้นในโลกนี้ได้พร้อมไปด้วยทีวันโลกมารโลกและพมาโลกมู่สัตว์พร้อมไปด้วยสมณะและพรามรทิวดาทั้งหมดดูก่อนพรมเอาเถิดท่านจงไปไปแล้วจะได้รู้จักพระองค์ลำดับนั้นพรามภาระาวายจะโคตรโกรธจัด เข้าไปเฝ้าอ,องค์สมเด็จพระสุนทรสวัสดิ์ทั้งที่ทั้งที่ประทับท่านแล้วสนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งอยู่นีนควรส่วนข้างหนึ่งนี่เขาแยากลมขี่พระพุทธเจ้ารามนั่นนั่งแล้วได้กล่าวกับสมเด็จพระพสมัมมาสัมพุทธเจ้าวา่าบุคคลฆ่าอะไรได้ย่อมนอนเป็นสุขฆ่าอะไรได้ ย่อมไม่เศร้าโศกข่าแต่พระโคดมองย่อมชอบใจในการฆ่าทำอะไรเป็นธรรมอันเอกพระพุทธเจ้าทรงตอบว,ว่าบุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุขฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศกดูก่อนคราม พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเริญการฆ่าความโกรธอันมีมูลเป็นพิษมีที่สุดคือความคลายเพราะว่าบุคคลฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศกเป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวดังนี้รามก็ชอบใจมีความเลื่อมใสขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา ภายในไม่ชาติให่กับมนุษย์อาตปพนเป็นพระอริยบุคคลองค์สำคัญองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนาที่ผมนำพระพุทธพจน์บทพราลีที่ปรากฏมาในพระไตรปิฎกเอามาพูดกับท่านอย่างนี้ก็เพื่อบังคื่อนเตือนใจว่าการนินทาว่าร้ายของคนบางทีคนเนี่ยก็ชมเรา เรือว่าเขาเกล่าวได้ความาห่วงใยเหมือนกับคณะบุคคลคณะหนึ่งที่พูดกล่าวแล้วเมื่อกี่นี้เขาจะเป็นใครก็ช่างไม่เรื่องมันเกิดขึ้นสองสามวันนี้เองเพราะว่าวันที่พูดนี้ก็เป็นพูดเป็นวันที่สิบเอ็ดตุลาคมและพฤศจิกายนตอนนี้เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นก่อนวันที่หกคือก่อนจะทิ้งเป็นคำมีภาววิจารณ์หนัก คำวิภาวิจารณ์นี้ถ้าฟังกันไปจริงๆเหมือนกับว่าเป็นความห่วงใหญ่แต่ว่าไอ้ความห่วงใหญ่นี่แหละวาจาที่พูดไปว่าอาศัยการไม่ละมัดระวังเมื่อกลายเป็นพิษสำหรับบุคคลหรือวิสภาพบุคคลคนที่เป็นศัตรูได้ถ้าเขาทราบข่าวนี้แล้วเขาจะหาว่าแหมนั่นน่ะอิลาตาองตาลงองนั้น สอนลูกศิษย์ทุหาจังเยอะๆยะที่ไหนได้ก็กลายเป็นคนโลภโมโทส,สันสะสมทรัพย์ไปทั้งห้าแสนซื้อรถได้ความจริงเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้ทราบว่าผมไม่มีสตังแต่ว่าผมเห็นว่าคนเสนอนเสนอผิดราคาเมื่อเสนอผิดราคามาแล้วก็มีคนบางคนเขายอมรับ ว่าเข้าขายได้จริงผมขอรับและภารก,กิจจะเป็นส่วนสธนาธารณประโยชน์ตามว่าหลวงพ่อจะทําก็เอารถนี้ไปใช้ได้แต่ผมก็ลองกําลังใจคนวันด,ดูที่ว่าใครบ้างที่เห็นดีเห็นงามกับงานนี้บ้างก็มีคนหลายคนจะบอกว่าช่วยกันออกเป็นรายเดือนแต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคณะของเราเองเกิดความห่วงใหญ่ที่พาดวิจัยกันใหญ่ อันนีเรื่องท่านหลายเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นกับผมนี่มันไม่หนักใจผมถูกด่าถูกว่าถูกดินทานถูกทิ้งถูกตำมาแะพอแล้วยังกระทั่งหนังผมนี่มันหนาด้านไปหมดใจก็ด้านใครจะพูดใครจะว่าอะไรนี่ไม่สำคัญผมห่วงท่าน ขอถท่านั้งหลายจงจำไว้ว่าขึ้นชื่อว่าความโกรธอย่าให้ปรากฏในจิตตามมิองค์สมเด็จพระธรรมสสามิกรว่าถ้าเราฆ่าความโกรธเส้ได้แล้วเราก็นอนเป็นสุขนอนมันก็เป็นสุขนั่งมันก็เป็นสุขหลับมันก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขเพราะอะไรวาทะของคนที่กล่าวไปเนี่ยถ้าเราโกรธมันก็แค่นั่นแหละมันไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเราโกรธเขาเราก็เลวถ้าเขาโกรธเขาเขาเขาโกรธเราเขาก็เลวถ้าต่างคนต่างรธมันก็ต่างคนต่างเลวนี่เราทำยังไงถ้าต่างคนต่างไม่โกรธก็ต่างคนต่างดีเป็นอันวันนับตานี้ต่อไปขอท่านหลายจุลมัตระวังใจไว้นึกไว้เสมอว่านินทาไปสังสา ขึ้นชื่อว่านินทาและสรรเสริญน,นี่เป็นธรรมดาของชาวโลกชาวโลกทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครพ้นการนินทาและสรรเสริญน,นี่รายการหนึ่งเรื่องการรู้เท่าไม่ถึงการของบุคคลผู้หวังดีนี่มีความสําคัญมากบุคคลที่มีความหวังดีแต่ว่าพูดไปแล้วมันกลายเป็นหวังไรอันนี้ต้องให้มีการระมัดระวังให้หนัก ไม่พูดไปมันเป็นภัยแต่เพราะอาศัยความรู้เท่าไม่ถึงการของเขามีอยู่จึงพูดอย่างนั้นเกิดขึ้นมันก็สร้างความเสียหายสําหรับบุคคลที่ถือว่ากิเลสเป็นกิเลสเป็นเนจ้าเป็นนายแต่คนที่มายึดถือกิเลสแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพงขอท่าน้นหลายจงระวัตระวังอารมณ์นี้ไว้มาก เรื่องอารมณ์ของการตัดความโกรธนี้ผมจะนำมาพูดไหลเที่ยวหน่อยเพราะว่าพระพุทธเจ้าตัดเรื่องราวติดต่อกันไว้หลายเรื่องผมจะนำมาทุกเรื่องเพราะอะไรเพราะความโกรธเป็นปัจจัยใหญ่ถ้าคนเราไม่โกรธที่อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ระงับหมดถ้าเราไม่โกรธเรามีอารมณ์เป็นสุข ถ้าเราไม่โกรธคนที่สัมผัสกับเราเขาก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าได้ว่าคุณเลวอย่างเทวทัตทํำยังไงก็งแก้ไขไม่ได้ในตอนใกล้จะหมดเวลาผมขอให้เตือนท่านไว้ว่าให้นึกถึงพระราชดำรัสธรรวบาทสมเด็จใจ,จหัวตัดชการที่กล่าที่ทรงมีพระราชนาตัดไปว่าเสียงระเบิดเกิดขึ้นตั้ง ผมก็มีความรู้สึกว่าเสียงระเบิดนี่มันเป็นอนาคตไปแล้วมันหายไปแล้วถ้าเราไปสนใจกับอนาคตเรื่องของอนาคตปัจจุบันก็จะไร้ผลตอนที่เราเยี่ยมประชาชนคิดว่าถ้าขาคณามาเกิดระเบิดอีกจะทำยังไงทรงตัดสินว่าไทยว่ามันจะยังไงเขช่างนั่นมาเป็นอนาคตทำไงเขาเราให้พบทุทนในปัจจุบัน ฉะนั้นขอพวกท่านก็เหมือนกันอนาคตดีอดีตก็ด,ด,กดีมันจะเป็นยังไงก็ช่างเอาเวลานี้ทําใจของเราให้ชนะความโกรธก็แล้วกันอารมณ์ที่ชนะความโกรธได้ถือศัพท์ว่าช่างมันใครเขาจะชมก็ช่างมันใครเขาจะนินทาว่าร้ายก็ช่างมันเราไม่ดีไม่ชกรธเพราะการนินทาและสรรเสริญข้บมคล อรามดาท่านพุทธศาสนิกชนเวลาการที่จะพูดกันก็หมดแล้วพรุ่งนี้ต่อกันใหม่เรื่องความโกรธตอนนี้ไปก็ขอให้ท่านหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันอยู่ในอิรยาตทั้งสี่ควบคุมอารมณ์ของท่านให้มีสมาธิจิตอย่าลืมกำหนดรูลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามอธิยาสายยิ่งกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร